ค่าผ่านประตู พอ5 วัน เนชั่นแนลพาร์คเขาก็ไปตรวจนะคะตรวจบัตรว่าบัตรหมดอายุภายใน5 วันต้องจ่ายเงินใหม่หนูบอกมีเหรอทีแรกหนูไม่รู้หนูบอกมีอย่างนั้นจริงเหรอเขาบอกมีจริงๆแต่ตอนนั้นที่เขาบ่นกับหนูว่าหนูไม่ได้นึกอะไรไม่งั้นหนูก็จะอัดเสียงมาให้ เพื่อนนะเขาก็บอกว่ารัตดาฉันไม่รู้เลยเกาะเสม็ดมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวประเด็นว่า ถ้าอยู่นานเกิน5 วันต้องจ่ายเงินเพิ่มงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะชอบเอง
ใช่ค่ะทุกคนเป็นพยานได้ทุกคนรู้กันหมดทุกคนค่ะ
เดี๋ยวได้รับปัญหานี้ผมไม่ทราบมาก่อน
ใช่ค่ะขอให้แก้ไขตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันเสียหายชื่อเสียงแค่เขาเหยียบสะพานฝั่งเพเสีย10 บาทเหยียบสะพานเกาะเสีย20
ครับ
เข้าเขตอุทยาน200เขามองน่าเกลียดเขามีเงินจ่ายค่ะแต่เขาเสียความรู้สึกประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น
อืม
เขาไม่พอใจตรงนี้เพราะสมัยที่ประทินมาปิดสนั่นมาเปิดหนูขายของอยู่หน้าอุทยานพอดี ฝรั่งมาฉันไม่รู้นะว่าระยองคืออะไรเขาไม่รู้จักจังหวัดระยองค่ะคำว่าระยองเขาไม่รู้จักเขารู้จักแต่ว่าเกาะเสม็ดไอแลนด์ฉันลงเครื่องมาฉันก็จะมาที่เกาะแต่สมัยนั้นอุทยานเขาสั่งปิดไม่ให้พักค้างอ้างแรมที่ในเกาะเขาก็จะอยู่ตรงหน้าป้อมอุทยานพอดีป่าไม้หนูก็ร้านอยู่ตรงนั้นเขาก็ร้องไห้อยู่เป็นเยอะแยะเลยเขาก็บอกว่าฉันไม่เข้าใจเลยมันเกิดอะไรขึ้นฉันรู้แต่ว่าฉันอยากจะมาเที่ยวเกาะเสม็ดฉันมาจากบ้านฉันลงเครื่องมาฉันก็จ้างแท็กซี่มาส่งที่ท่าเรือเลยแต่พอฉันมาแล้วเขาไม่ให้ฉันเข้าไปพักมันเป็นอะไรอันนั้นคือปัญหาหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้คือที่น่าเกลียดที่สุดคือเสียบัตรผ่านประตู200เขาไม่ได้เสียดายนะคะนักท่องเที่ยวมันเสียภาพพจน์เกาะเสม็ดค่ะเพราะเกาะอื่นเขาจ่าย200แล้วก็อยู่ได้ตลอดเลยค่ะเป็นเดือนเป็นปีเขาก็อยู่ได้แต่นี่5 วันเขามีพนักงานอุทยานค่ะจนฝรั่งบอกว่า Big Mafia National Park ค่ะหนูไม่เข้าใจคำนี้ จริงค่ะจริงๆเรื่องนี้จริงๆเพื่อนสาวหนูค่ะก่อนจะกลับประเทศนอกเจอหนูที่ฝั่งเพค่ะขออนุญาต
เอาละรับเรื่องนี้ไว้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  ผมอยู่กับท่าน นะครับที่บอกว่าจะมาหาตำรวจมาจับผมอะ ผมมาช่วยท่านแก้ปัญหานะโปรดฟังอีกทีหนึ่ง เอาอย่างนี้ใจเย็นๆนะ ผมผู้ตรวจการแผ่นดินนะมีหน้าที่มีอาสามาทำนะ ผมไม่ได้ใครแต่งตั้งมานะผมต้องไปรณรงค์ ผมต้องไปสมัครก่อนสมัครเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน คนที่เขาเลือกผมเขาต้องดูประวัติผมก่อนนะ คุณสมบัติผู้ตรวจการแผ่นดินก็คือต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ดังนั้นว่าผมเนี่ย ชีวิตผมอายุ 67 ปีเนี่ยทำงานเป็นทหารมานะครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นรักษาการปลัดกระทรวงกลาโหมอ่ะผมต้องไม่เคยทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับต้องมีความรู้เรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน เขาถึงเลือกผมมาแล้วก็ต้องไปให้สำนักสนช.นะเขาตรวจสอบประวัติผม นะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องถือว่าผมมาทำงานให้ท่านเนี่ยผมอาสามาทำ เรื่องนี้ไม่มีใครร้องเรียนผมนะ แต่ผมเห็นว่ามันเป็นปัญหาจริงๆของพี่น้องที่อยู่ที่นี่จึงอาสามาทำนะครับแต่วิธีการแก้ไขปัญหาน่ะเราไปหักด้ามพร้าด้วยเข่าไม่ได้ ต้องอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงนะครับที่ท่านเอาหลักฐานมาให้ผมว่าทหารเรือเนี่ย ได้รับที่ไป200ตารางวาเพื่อสร้าง ประภาคารเนี่ย เล่าไปตอนเนี้ยเดี๋ยวทะเลาะกันเปล่าๆเอาไว้ว่างๆจะมาเล่าให้ฟังนะ ว่าเวลาที่เขาประกาศเวลาเราดูเรื่องราวต้องดูเรื่องราวทั้งหมดนะ เวลาประกาศเป็นที่ราชพัสดุหรือไม่เป็นเพราะอะไร ประวัติของเกาะเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่5กระทรวงทหารเรืออะไรต่ออะไรเนี่ยนะผมเอาไว้มีเวลามากกว่านี้นะอยู่ด้วยกันกับท่านสัก2 ทุ่มเราค่อยว่ากันนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ว่าเอาเป็นว่าวันเนี้ยเมื่อมาเฟียของท่านอะไรเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ไม่เคยรู้เลยนะเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเอาดูเรื่องใหญ่ๆก่อนนะเรื่องใหญ่ๆก่อนไอ้200 บาทฝรั่งคงมีตังค์จ่ายอะแต่ต้องแก้ไขนะอายเขา
มันอายเขาค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันอายเขานะ มันอายเขานะ มีอย่างที่ไหนอะ ผมเคยไปบอกนะเก็บเงินเข้า วัดพระแก้วหรือไงอะเก็บคนไทย20 บาทเก็บฝรั่ง200 บาท อายเขานะ เวลาเราไปเมืองนอกไปต่างประเทศอ่ะคนของเขาถ้าเก็บอย่างเนี้ยต้องบอกว่าเฉพาะประเทศไทยวัตถุประสงค์เพื่ออย่างหนึ่งแต่ฝรั่งต้องอีกอย่างหนึ่งนะ ต้องมีเหตุมีผลที่ว่านะครับไม่ใช่ว่าไปเก็บแบบไร้เหตุผลเก็บทุก5 วันเนี่ยมันอายเขา
ใช่ค่ะ
อะไรเก็บก็ต้องเก็บอย่างมีเหตุมีผล
ลือไปถึงเมืองนอกแล้วค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นเรื่องใหม่
มีเกาะเสม็ดอย่างเดียวค่ะที่อื่นไม่มี
มีเกาะเสม็ดในโลกเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนะเรื่องนี้นะเอาเรื่องใหญ่ๆก่อนนะครับเรื่องใหญ่ๆเรื่องปัญหาที่ดินทับซ้อน